สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำ vlog ติดตามชีวิตเราหนึ่งวันนะคะ นี่เป็นเวลา6 โมง เท่าไหร่เนี่ย6:18แล้วนะคะ แล้วเราก็จะตอนตื่นเช้าเรามาทำอะไรอันดับแรกก็คือ ปิดไฟก่อน เราก็จะมาเล่นเกม <laughs> แล้วเวลาพ่อกับแม่เรียกเนี่ย แล้วก็ค่อยไปแปรงฟันแค่นั้นแหละ เดี๋ยวตัดไปนอนแปรงฟันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ต้องมาหุงข้าว ก็คือไปที่แปรงฟันของเรานะคะ ก็จะอยู่นอกนี้เลย นำไปแปรงฟันกัน ก็จะมาทอดไข่กัน สวัสดีค่ะทุกคน ไอก็คือ ดู นะ watching สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเจอกับข้าวเที่ยงนะคะ วันนี้เราจะมากินข้าวเที่ยง นั่นก็คือเราจะมาทำไข่นั่นเอง ไข่อีกแล้ว ไข่ เอ่ยให้ทาย เราจะมาทำไข่